สวัสดีค่ะ HR Developer นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราทำ Google Form เนาะ แล้วก็มาแจ้งเตือนใน ไลน์ นะคะ ทีนี้เราจะมาทำ Google Sheet แล้วก็จะแจ้งเตือนใน ไลน์ เหมือนเดิมนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปแรกนี้เราจะเป็นการสร้างไฟล์ใน Google Sheet ก่อนนะคะ ค่ะ ก่อนไปชมการฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะอ่า เรามาที่ Drive ของเรานะคะ มาที่ Drive เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่เนาะ แล้วเราก็ไปสร้าง Google Sheet นะคะ Google Sheet ทีนี้โจทย์ของเราเนาะ เราอยากแจ้งวันเกิดนะคะ เราอยากจะสุขสันต์วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมก็จะเป็นการแจ้งเตือนในต่อวันนะคะ ว่าวันนี้ใครเกิดตรงกับวันนี้ เกิดตรงกับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเนาะ อ่ะ เปลี่ยนชื่อ Spreadsheet นะคะ บี ดี ค่ะ เครื่องเราช้านิดนึงเนาะ ขณะนี้ฝนตกหนัก ยกเลิกนะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เนาะเอาเป็นสุขสันต์วันเกิดแล้ว อ่า birthday อ่ะ birthday birthday เราเสียเวลากับการเปลี่ยนชื่อเนาะ อ่า โอเคค่ะ ทีนี้เป็นวันเกิดนะ วันเกิด วัน เดือน ปี ปัจจุบัน อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์ของเราเนาะ แล้วแต่เราดีไซน์ เราก็ประยุกต์จากความรู้ที่เรามีนะคะ เอามาประยุกต์ใช้นะคะอาจ อาจจะมีหลายช่องหลายท่านเนาะ อาจจะคนละแบบกันนะคะ ก็ลองดูแล้วก็เลือกใช้ตามที่คิดว่าตัวเองน่าจะเอาไปใช้ง่ายง่ายนะคะ อ่ะ แล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นวิธีของเรานะ ชื่อสกุลนะคะ อายุ อ่า ทีนี้เราจะบอกว่าเกิดวันที่เท่าไหร่เนาะ สมมติว่าวันนี้เลยนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดหก อันนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน day อ่า อันนี้จุดประสงค์ของเราว่าเราจะเอาเป็นวันที่วันนี้นะคะ อ่า day วันที่ ยี่สิบห้า month ค่ะ ก็อย่างที่บอกอาจจะมีหลายวิธีเนาะ อย่างบางช่องเห็น เอ่อ มันจะมีแจ้งตามปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะหาปีปัจจุบัน เดี๋ยวนะ คือเราชอบจัดกลาง เดี๋ยวเขาจัดนิดนึง เนาะ อายุก็จัดกลางค่ะ อ่ะ เราชอบจัดการ อ่ะ ทีนี้หาปีปัจจุบันนะคะ หาปีปัจจุบันเราจะใช้ฟังก์ชัน date นะ date ก็เป็นปีปัจจุบันก็คือ now นะคะ now อ่ะ หา year ก่อน year หาปีปัจจุบันก่อน ใช้ฟังก์ชัน year แล้วก็ของปีนี้ now เนาะ อ่ะ จบ year นะคะ แล้วก็มา month มันก็เอาตัวนี้ได้เลยนะคะ ที่เราหามาแล้ว month แล้วก็ วัน ตัว day นะคะ อ่ะ ได้ไปแล้ว ปีปัจจุบันคือวันที่นี้เนาะ อ่ะ ช่องเนี้ยก็จะเป็นช่องที่ให้แจ้งเตือนนะคะ อ่ะ ชื่อสกุล คุณสมชายใจดี อายุ อ่ะ อายุใช้ฟังก์ชัน date diff date diff นะคะ date diff วันปัจจุบัน วันปัจจุบันก็คือ อ่ะ เอาไปเอาวันเกิดก่อน วันเกิดก่อน แล้วก็หาได้เทียบด้วยวันปัจจุบันนะคะ วันปัจจุบันก็ now เราเอาแค่ปีเนาะ ก็ใช้ y ค่ะ แล้วก็ปิดไป อ่าวงเล็บเกินไปนะคะ โอเค สี่สิบเก้า ปี ทีนี้อยากได้ปีด้วยเนาะ ก็มาเชื่อมนะคะ เชื่อมด้วยข้อความ ก็ใช้ตัว and นะคะ ปึ๊บ ปี อ่า ใช้ตัว and เชื่อม โอเค เตรียมความพร้อม ทีนี้ชื่อชีต มันเขาบอกว่าชีตหนึ่งเนาะ เราเปลี่ยนชื่อเป็น data นะคะ เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้เนาะ แต่ว่าเวลาเราลิงก์ก็ต้องลิงก์ให้มันตรงกันนะคะอ่า เราเตรียม Google Sheet แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมสักสามคนเนาะ อันนี้เอาเป็นวันที่ ยี่สิบ ปี สองพัน นะคะ ปีสองพัน อายุเท่าไหร่ ยี่สิบเหรอ อ๋อ อายุ ยี่สิบห้า ปี โอเค แล้วเดี๋ยวเราเอาอีกคนนึงนะคะ ตีมอีกคนนึง อ่ะ เท่าไหร่ดี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนาะ สามสิบห้า ปี อ่า โอเค อ่ะ เตรียมตัวนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราไปเตรียมตัวโค้ดอีกอันนึงเนาะ อันนี้เราทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราเอา เข้าความรู้เดิมของเราที่เราทำ Google Form มาประยุกต์ใช้กับทำ Google Sheet นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปก๊อปมาจาก Google Form นะ ที่เราทำครั้งที่แล้วนะคะ อ่า ก็จะเป็นตัวที่เราจะดึงไปก็คือตัวนี้เนาะ Access Token เนาะของ Line Group Line นะคะ แล้วก็ Group ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี ของ Group Line ว่าเราจะให้ไป Line ไหนนะคะ โอเค อันนี้ก็ อ่า อันนี้ก็จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าเราลองทำดูก็ได้ เอาไว้ทดสอบนะคะ อ่า ชื่อสกุล แล้วก็ อันนี้เป็นชื่อสกุลเดียวกันเนาะ อันนี้เป็นสุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด ชื่อ แล้วก็ครบรอบนะคะ อ่ะ อันนี้เอาไว้เทสเฉยๆเนาะ สุขสันต์วันเกิดของเราเป็นคอลัมน์อะไรเอ่ย อ่า คุณ คอลัมน์ E นะคะ อ่า อันนี้เป็น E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  อันนี้เป็น F เนาะ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ทีนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดที่ส่วนขยายนะคะ ไปที่ตัวส่วนขยายแล้วก็ไปแอป สคริปต์ อ่า แอปสคริปต์นะคะ แล้วก็ตัวโครงการไม่มีชื่อ เราก็จะไปเปลี่ยนเป็น birthday เหมือนตัว Google Sheet เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรา copy ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาแก้ไขโค้ดกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวเดิมเนาะ ตัวเดิมที่เราเคยเขียนไว้ของตัวโหมดสั่งอาหารนะคะ ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะ ก็มาหมดเลยนะคะ อ่า แทนตัวฟังก์ชันนี้ไปเนาะ ก็หมดเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราทิ้งตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาปรับแต่งโค้ดกันนะคะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ติดตามเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ